สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮา
มันไปห้องอยู่หม้องผู้ใดได้ยินอีก
แปลว่านำไปหา
ครับได้เดินทางมาถึงบ้านคุณแม่น้อยฝันแม่น
นำคนนำคนนำห้องให้เดี๋ยวสิเว้าสู่หมู่เพิ่นฟังหาเพิ่นอยากซื้อ
ครับ เพื่อพา FC มาตามแนวทางตัวเลขต่องวดนะครับ
หาเพิ่นมักนำ
ถือว่าเดินทางมาครึ่งทางแล้วนะครับ
ว่าเลขมันมานี่
พี่น้อง ว่าแนวทางตัวเลขคุณแม่น้อยฝันแม่น แล้วก็
เออ
นกที่เคยมาห้องบอกคุณแม่เฮาสิมาไปสิมาห้องบอกคุณแม่ไป
รีดผ้าหัวแต่แล้วกำลังว่าสิอาบน้ำนี่หลานเราต้มมาม่าให้กินได้เด้อว่าซั่นต้มมาม่าให้หลาน
นะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ ไปตามแนวทางตัวเลขของคุณแม่น้อยฝันแม่นกันเลยครับ
สวัสดีค่ะแม่
สบายดีแม่
สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า FC ทุกคนของช่องสบาเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ย
<laughs> เทิงเว้าเทิงตกใจ
บ่เป็นหยังแม่
บ่ขอยาน
ครับ
บ่ขอยานกระจกมันแตกกันนะ
จะเป็นธรรมชาติลูกหลานเฮาบ่เป็นหยังครับ
เออ
นี่ล่ะจังเป็นธรรมชาติจังบ่ต้องมีเอฟเฟกต์หยังหลาย
นั่นล่ะ จ้า เพราะว่าอั่นงวดที่แล้วนั่นยายน้อยก็ถูกอยู่หวย
ครับ
ถูกอยู่ถูก40,000นั่นแหละ
โอ้ได้ 40,000แม่ครับ
เออได้ 40,000ได้40,000บัดนี้เลข ถือก็อย่าแต่ยายน้อยแท้ FC ก็บ่ถือ มันก็แล้วแต่ผู้มักผู้ลางคนก็บ่มักเลขยายน้อยเนาะคันเลขมันบ่ได้หลายตัวยายน้อยก็บอก8 804
ครับ
704เนาะเลขยายน้อย
ครับ
ครับ
ยายน้อยก็บอกอยู่แล้วว่า1 0ของยายน้อยมันสิเป็น 1
ครับ
แม่น
ก็ซื้อเอาเหรียญ6ประตูมันได้อยู่แล้วแม่นบ่ใช่บ่า
จ้ะแม่น
ครับ
เออมันได้อยู่แล้วคันผู้ใดที่มักเลขคือจังยายน้อยนี่ต้องรู้จักว่า9กับ6ตัวเดียวกัน3กับ8ตัวเดียวกัน7กับ1ตัวเดียวกันกับ0นี่ กับ1ตัวเดียวกันยายน้อยก็บอก
จ้ะ แม่นค่ะแม่บอกทุกรอบอยู่แล้ว
แต่กี้ยายน้อยก็บอกเออบอกตลอดคืองวดนี้ยายน้อยก็สิบอกคือกัน
ครับ
นกก็มาฮ้องแล้วคือเก่า
มาห้องแล้วบ่แม่
นกมาแล้วแม่นบ่แม่งวดนี้
นกมาฮ้องแล้วแต่ว่ายายน้อยนั่น ว่านกมันก็หัวแต่บ่เข้าเนาะ FC มันก็หัว
จ้ะ
ครับแม่น
แต่บ่เข้าว่างวด909เพิ่นก็บอก99มันบ่ล่ะว่าง09เพิ่นก็บอกมันก็สลับกันงวดบางนึงเพิ่นก็บอก99มันก็บ่ถูกแม่นบ่ล่ะก็ธรรมดา
ค่ะแม่
อืม
แล้วเนาะ
แม่น
ค่ะมีเขามีรุดแม่
เออ เออมันก็มีเข้ามีหลุดแต่ไอ้ นักคำนวณเพิ่นว่าเพิ่นเก่งมันก็ยังพลาดเนาะอันนี้ภาษา
แม่นครับ
ค่ะ
นกมันเป็นธรรมชาติมาฮ้อง
ครับ
เออแต่งวดนี้ยายน้อยย่างไปไสเพิ่นก็ฮ้องตัวยายน้อยสิทำท่าบ่ได้ยินแบบว่า ตั้งใจว่าสิซื้อแต่เลขฝันเอา
ครับ
จ้ะ
ก็สิเอาแต่เลขฝันหนักๆโลดจังซี่นะ FC
ครับ
อืม
โอ้สิบ่เอาเลขนกดอกงวดนี้ว่าซั่น เป็นจังไดก็บ่ฟังดอกว่าซั่น
อืม
รถไปยืนอยู่ไสก็ฮ้องไปนำอยากให้ได้ยิน
ครับ
อ่า
มายืนอยู่นี่ยายน้อยก็ย่างหนี
ก็คือจังว่าคุณแม่สิบ่หัวซาแล้วว่าซั่น
เออบ่หัวใจแล้วบัดนี้ย่างไปก็ย่างไปนำ
ครับ
ไปตากผ้าอยู่ห้องน้ำก็ไปย่างไปห้องอยู่หลังห้องน้ำได้ยินแหม FC
อืม
อืม
ว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ
ว่าสิบ่ให้หัวซาเอ้ย
แม่นหัวสาบ่หัวสาบ่ได้ดอกเพราะว่าอยากบอกแรง
ก็เว้ารถเออ เออก็ว่าเพิ่นคือเพิ่นสิอยากบอกให้กูหาออกตัวนี้มา กูสิบ่เป็นอันแนวแรกคุบ่ว่าซั่นยายน้อยว่า
เออ
ครับอืม
สิบ่เป็นแนวแรกคุบ่ว่าซั่นข่อยว่า
มานี่ก่อนเร็ว
ครับ
บัดนี้ตากผ้าอยู่เพิ่นไปห้อง772ว่าซั่น
อื
ห้องแหม
ม 772เลยติแม่โอ
อืม
เลข้ห้องสามตัวเลย บานยายน้อยมาว่าบ้าเลขนี่มันแม่นบ่ ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยว่าบ้าเลขมันดัง28มันสิบ่ออก72บ่ยายน้อยคิด
อืม
ครับครับ
คือจัง
772ว่าติแม่
คือจังหวัดบางนึงว่า
โอ้
ๆจริงไหมเนี่ย
880นี่บ่มันดังแฮงเห็นบ่
จริง
ครับ
ครับ
เพิ่นยังว่าบ่ออกเลยอีหล่าคันถือก็ได้เครื่องเดียวเห็นบ่ยายน้อยถือแค่40,000 เขามาคืน
อืม
จ้ะ
เลขเบิดเนาะ เลขเป็นแสนกว่าเนาะ150,000
อืม
160,000เนาะ
อืม
ครับ
โอ้
ขอซื้ออัน6 6 6116นั่นเขาให้แค่40,000เนาะ
อืม
อืม
772บัดนี้ฝันแม่ฝันจั่งใดแหน่บัดแม่
อันฝันนั่นเดี๋ยวเด้อคิดเบิ่งก่อนมันเพิ่นก็ฝันแต่ต่องวดเนาะ
ครับ
ก็ฝันแต่ต่องวด อัน ฝันว่าจังได๋สบาก็ลืมเด้
นั่น
ฝันแต่ต่องวดพุ่นเนาะ
ฝันแต่ต้องวดเลยบ่แม่
วันจะตรง
คือพอแล้วฝันว่าจังซี่ฝันว่าพ่อนั่น
ครับ
เพิ่นเอิ้นมาเอาปลา
อืม
ปลาน่ะเพิ่นแผ่แล้วเรียบร้อยบ่มีเกล็ดมีหยัง
อืม จ้ะ
บ่มีเกล็ดมีหยังคือเพิ่นทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย
ครับครับ
อ๋อ
เพิ่นเอามาเลี้ยงกันเลี้ยงกันส่วนนี่สิบ่แม่นกองนี่เพิ่นมาเลี้ยง เลขมันสิออกเลี้ยงกันบ่ ปลาเลี้ยงเป็นแถวแถวไว้สองแถวอีหลามาแม่มาเอาปลาเพิ่นว่า
เออ
ครับ
ห้วยปลาอิหยังล่ะว่าซั่นนี่แล้วพอเอาปลามากิน
อืม
ครับ
เราคั่วเกล็ดออกแล้วดิเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะแม่
นับเบิ่งดูว่าซั่น นับโอ้ยมันมีสามตัว มันสองแถวดิเพิ่นว่า
อืม
ยายน้อยมัก82 83ก็อยู่นี่ก็จะว่า82มันดัง
อ๋อ
ค่ะ
บัดแต่ว่า อันดังก็สร้างวันเนาะเอาก็เว้าเรื่องของเฮาบัดยายน้อยมาว่า
จ้ะ
ครับ
ป้าเลข82 28 83 38มันคือมาดังแฮงแท้ว่าซั่น
ครับ
83บ่ดังนี่แม่
บัดนี้ บัดยายน้อยมาว่าบ้าว่าซั่น ถามลอตเตอรี่อันใดก็บ่มี นำไผก็บ่มี
283ติแม่
บาดยายน้อยมาบ้านกมาห้อง72มันสิมา72บ่ซั่นว่า FC ยายน้อยว่า
อืม
ครับ
อืม
แต่ยายน้อยก็ฝันดีมาตลอดเด้ยายน้อยสิถูกเลขหลายเด้งวดนี้
อืม
งวดนี้
เพราะว่าฝันว่าพ่อปู่นี่ ว่าพ่อนี่เพิ่นไปถาแล้วอยู่หม้องสิไปบิน ไปอยู่คอนโดอีหลาพ่อสิไปถามึงอยู่พุ่นเด้อพ่อสิเอาเงินไปไว้ถาอยู่พุ่น
อืม
ครับโอ้แม่สิบินมื้อใดก่อนนี่
อืม
สิลงกรุงเทพวันที่14แม่ FC ตี
โอ้ก่อนเลข
6 โมงบ่พอ
โอ้
ออกตัวนี้
ดอกกันดอก บ่พอ
อืม
ก่อนเลขออกตัวนี้
กันดอก บัดนี้คือวันที่13มานี่ก็คือสิเป็นโค้งสุดท้ายละวันที่ 13นี่ยังอยู่คือวันที่14นี่คือ
อืม คือไปแล้วแม่จิลงไปแล้ว
สิลงกรุงเทพสิไปแล้วแต่ว่าสิบินวันที่16แต่ว่าเราต้องไปเตรียมตัวนะกับบริษัทเขานะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้ครับแม่
ไปเตรียมตัวกับบริษัทเขา คือสิถึกเลขก่อนละจังสิไป
จ้ะ
สิเอาเงินเลขก่อนดอกจังสิไป
ครับครับ
บาดนี้เพิ่นล่ะว่าอีหลาพ่อสิไปท่าตัวอยู่กรุงเทพเด้อ
ครับ
เพิ่นว่า
อืม
พ่อสิไปท่าอยู่กรุงเทพเด้อพ่อสิเตรียมเงินใส่กระเป๋าไว้ให้หูดกระเป๋าดีๆบัดนี้ให้กระเป๋าหัวเพิ่นว่า
อืม
อืมเพิ่นบอก
โอ้บ่แม่น
พ่อเอาไว้ให้แล้วเพิ่นว่า
บ่แม่นสิมาแล้วบ่แม่แนวทางที่ว่าซั่น
จังว่า บัดยายน้อยว่ายายน้อยก็สิถือคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
จ้ะ
เลขเพราะว่าฝันว่าสองสามมื้อว่าคนเอาปิ้งไก่มาวางไว้กันยายน้อยลักษณะของยายน้อยกับฝันว่า คนเอาของมาให้ยายน้อยสิถือเลขดิกับฝันว่ามาให้น้ำหมูอ้วนหมูอ้วนตาย
อืมค่ะแม่
เอา
ให้น้ำหลานให้ ว่าซั่นให้จน
อืมครับ
สอดเช้า
ให้นำเพิ่น เพิ่นบอกเลขตรงนี้ตรงหนึ่งหั่น
เอาบอกตรงว่านี่ไปงานศพแม่ FC เด็กน้อยคนบ่แม่นเด็กน้อยอายุผู้มันตายอายุ47ปีเขาเจ้า ฮักมันน่ะนะก็เลยพาไปงานศพมันว่าเมื่อเช้านี่ไปขี่รถไปหายายบ้านว่าแม่แม่ว่าซั่น
อืม
แม่แตนแม่เพิ่นมาหาหมูอ้วนเด้ว่าซั่น
อืม
เอาเพิ่นว่าไหนเพิ่นบอกเลขหนูว่าซั่นบอกว่าไหน อันบอกแม่ตู้มึงซื้อเลขอายุกูเด้อว่าซั่น
อืม
มันว่า
อายุ47ปี
47ปีกับ3เดือนว่าซั่น
ผู้ตายนี่บ่แม่
อืม
ลูกผู้ตาย
โอ้อายุอ่อนๆอยู่ตินี่
ย่อง
บ่ทันได้เฒ่าเนาะ 47
บ่ได้เฒ่า ก่อนนั้นเพิ่นบางเสาร์บ่แม่นเสาร์นี้เสาร์ก่อนเพิ่นก็อันกอดกันอุ้มกันกับแก่อยู่หั้นนะ
อืม
เขาก็บายแต่แก้มเพิ่นล่ะเขาอ่อนซ้อนแก้ม
คนบ้านเฮานี่บ่แม่
คนบ้านเฮาตลาดสดนั่นตำหุ่งสนพุ่นแหม
โอ้
อันที่เลยสี่แยกมันสิเป็นชื่อว่ายายแตนที่เพิ่นตำหุ่งขายแม่ฉบา
จ้ะ จ้ะ
ฉบาต้องเคยไปซื้อนำเพิ่นกินอยู่หน้าตลาดนัดคลองถม
จ้ะจ้ะ
อย่าเฮ็ดมันดังเขากว้างคนบ้านนี่เนาะ FC ก็บ่เว้าต่อเรื่องฝันเนาะบัดนี้
ครับ
อันฝันแล้วเพิ่นพ่อเพิ่นก็เลยว่าพ่อสิไปถ่ายอยู่กรุงเทพเด้อ
ครับ
พ่อสิไปถ่ายอยู่กรุงเทพ พ่อสิไปถ่ายอยู่กรุงเทพบัดนี้พ่อจะเอาเงินไว้ให้ก็สิว่าถูกเลข
ได้แล้วเนาะ
พ่อ พ่อสิเอาเงินใส่กระเป๋าไว้ให้บัดหูปากมันดีๆเพิ่นว่า
จ้ะ
อืมครับ
อย่าให้มันหัวเด้อว่าซั่น
นี่เนาะแม่เนาะมีส่ำนี้เนาะงวดนี้
มีเท่านี้ล่ะงวดนี้ซื้อรถ FC นี่มีเท่านี้ล่ะแต่ยายน้อยบ่หลายตัวดอก
จ้ะ
อืม
คันเว้าถึงว่าเลขว่าหลานตายหมูอ้วนมันก็อายุ5ขวบ5ขวบเขาตายจักเป็นอิหยังตายเขาเอาดินถมหลาน
อืม
ให้น้ำหลานมันถมเราแก่ไปนะแต่ว่าเห็นร่องตัวเขาแก่ไป
อืม
ให้ห้องน้ำหลานว่าซั่น FC
บ่เลขสิอยู่นำเพิ่นบ่แม่
จักละตอนเลขนี่จักเป็นจังซี่ยายน้อยถูกแล้ว
ถูกแล้วแม่นบ่
ถูกแล้ว
อยู่นี่แล้วแม่นบ่แม่
คันได้ห้องได้ให้นี่ถูกแท้
อืม
งวดนั้นยายน้อยให้ว่าซั่น งวดนั้นยายน้อยถูกเลขตั้งแสนเลยเนาะแสนกว่าเนาะ
อืมแสนกว่า
แสนแสนสองแสนห้าพุ่นเนาะยายน้อยถูกงวดนั้นเนาะ
จ้ะ
ที่ว่าให้น้ำหลาน
มักคู่ใดพิเศษนี่ลืมถามแม่นี่
เอ้าก็มักนี่ล่ะมักนี่ล่ะมักนี่ล่ะ
วงกลมให้เลยแม่
83นี่บ่
มัก83นี่ล่ะ นี่ล่ะมักนี่ล่ะ ตัวนี้คือตัวรองนี่
อืม
อืม
จ้ะ
นี่ตัวนี้คือตัวรองสี่แต่นกนี่ก็คือเด้อเลขนกก็คือได้72
จ้ะ
งามอยู่เนาะ
นี่
จ้ะ
772
เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องคะแคปหน้าจอไว้นะคะ
มันห้อง 772มันก็ห้อง 772มันก็ห้องรถ772มันห้อง
เลขบ่หลายคู่ อืม อืม
ว่าจะไม่หัวซาแล้วนะที
เออว่าจะไม่หัวซาแล้ว
อืม
อดหัวสาบ่ได้
มันมาห้องบอกดูเนาะแม่เนาะ
มาวนแหมวนอยากให้ได้ยินแหมสบาย
จ้ะ
ครับ
ยายน้อยว่ามันหลายตัวบ่นั่นดอกยายน้อยสิเน็กเอา ยายน้อยสิเน็กเอาคักๆโลดว่าซั่นยายน้อยว่าบ่แม่นมันหมื่น ได้น้ำยาอันนั้น
อะไรเหี้ยขนาดนี้
ไม่เพิ่นน่ะออกมาแต่พุ่นแล้วเนาะ
ตกใจเบิด เอาค่ะแม่สุดท้ายนี้ขอขอบคุณขอบคุณแม่เด้อค่ะ
ครับ
จ้า
ที่แบ่งปันแนวทางนะ
ขอบใจหลายๆ
สวัสดีจ้า
คะเนาะ
เด้อแม่ที่เอา
จ้า
จ้าสวัสดี
แนวทางมาแบ่ง
จ้าจ้าจ้า
ค่ะแม่ค่ะ
ปัน
สาธุไปเลย
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของคุณแม่น้อยเนาะครับบ่ว่าจะเป็นเลขความฝัน แล้วก็เลขนกน้อยมาห้องบอกนะครับ นก น้อยมาห้องบอกว่าคุณแม่ว่ากะสิบ่ใส่ใจแล้วนะครับ
มันจะถึงเลขนี้นะ
แต่ว่านกน้อยก็มาวนมาเวียนห้องบอกคุณแม่นะครับ
ว่าสิบ่หัวซ่าดอก
772นะครับ
ห้องว่นโพด
772นะครับนกน้อยห้องบอกเด้อ FC ครับตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับ แล้วก็สำหรับเลขนิมิตความฝันครับ8382นะครับ8382ครับคุณแม่เฮาก็นักไปที่83นะครับ
การซื้อน้ำเขามันบ่
ครับ ตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะครับ สุดท้ายนี้ให้ FC ทุกท่านโชคมันร่ำรวยสุขทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ